คุณกำลังรับชม สถานีโทรทัศน์ New ที เอ็ม
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ท่านพี่น้องที่ศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ ที่เรายังมีชีวิตยืนยาว แล้วก็ได้มีโอกาสมานั่งตรงนี้ หลายๆครั้งหรือเกือบจะทุกครั้งที่ผมได้ขึ้นมิมบัตก็อยากจะบอกกับพี่น้องว่า โอกาสที่เรายังมีชีวิตอยู่ รักษาโอกาสไว้ให้ดี เรามีโอกาสมาละหมาด แล้วลูกเราล่ะ ได้มีโอกาสละหมาดอย่างเราหรือเปล่า หลานเราได้มีโอกาสละหมาดอย่างเราหรือเปล่า ตรงนี้แหละครับ คำว่าโอกาสมันจึงเป็นสิ่งสำคัญ หลายๆอย่างนะครับที่เรามีโอกาสแต่เราก็ปล่อยมันหลุดลอยไป แต่ก็ไม่เป็นไรพี่น้องครับ วันนี้ยังมี และเรายังมีชีวิตอยู่ เราสามารถแก้ไขได้ แต่วันพรุ่งนี้เราไม่รู้เลย ว่าเราจะมีโอกาสได้แก้ไขหรือเปล่า นะครับ รอมฎอน เวลาบอกรอมฎอนจะมาถึง ผมเชื่อทุกคนนี่ถือศีลอดหมดแหละ แต่การถือศีลอดของเราอะ เรามาเพื่อถือศีลอดอย่างเดียวเลยครับในเดือนรอมฎอน โอกาสที่เรามีโอกาสได้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ย มันยิ่งใหญ่ นะครับ แต่ในเดือนรอมฎอนมันไม่ได้อยู่แค่ถือศีลอดอย่างเดียว เราได้มีโอกาสได้อ่านกุรอานหรือยัง เราเตรียมตัวอะไรบ้างที่จะอ่านอัลกุรอานปีนี้กี่ยุส เราได้มีโอกาส ว่าตั้งใจจะละหมาดตะรอวีฮ์กี่คืน เรามีโอกาส เราอยากจะซอดากอในเดือนรอมฎอนสักเท่าไหร่ ให้มันอยู่ในใจของเราตั้งไว้ เข้าวันที่หนึ่งรอมฎอน เราได้ถือศีลอดทานอาหารซะโฮด สิ่งแรกที่เราจะทำก็มาไล่ทีละอัน เราจะละหมาดตะรอวีฮ์ไหม อ่าได้ละหมาดตั้งแต่คืนแรกเลยหรือเปล่า แล้วเมื่อละหมาดตะรอวีฮ์แล้วดูซิในวันกว่าจะแก้ละศีลอดนี่ได้อ่านกุรอานกี่ตัว นะครับ มันต้องนึกอยู่ตลอดเวลาเนี่ย แล้วก็ไปดูซิ รอมฎอนหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะปฏิบัติบริจาคสักเท่าไหร่ แต่ถ้าหากหัวใจของเราอยู่นึกอย่างเดียวกับค่าน้ำค่าไฟ จะทำนู่นทำนี่ชัยฏอนมันจะยุ ต่อนู่นสิทำนี่สิทำนั่นสิ แต่ถ้าหัวใจของเรามีการบริจาคอยากจะทำบุญสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะตามมาพี่น้อง ถ้าเราได้ทำบุญ เราได้บริจาคไอ้สิ่งที่เราอยากจะต่อเติมนั่นอยากมันจะตามมาเองแต่ถ้าขึ้นเริ่มต้นเราก็มีวางแผนแล้วจะต่อนั่นจะเติมนี่และสุดท้ายรอมฎอนผ่านไปบริจาคหนึ่งพันแต่กินในบ้านน่ะหนึ่งหมื่น และสุดท้ายวันที่เราจากโลกดุนยาไป เราจะไม่มีอะไรไปเลย นะครับ เราจะติดตัวเราไปสองอย่างความดีกับความชั่ว สองอย่างเท่านั้นเอง บ้านรถที่ดินไม่มีโอกาสได้เอาไปด้วย นะครับและสิ่งนั้นอาจจะยิ่งไปกว่านั้นเราจากไปแล้วลูกๆอาจจะทะเลาะกันก็ได้ นะครับ บางทีเรามีทรัพย์สินอยู่เล็กๆน้อยๆไอ้คนนู้นก็อยากจะได้คนนี้อยากจะได้สุดท้ายเราทิ้งไว้ให้การให้ลูกของเราทะเลาะกันแตกแยกกันนั่นหรือเปล่า นั้นรอมฎอนมาถึงนะครับเราจะไม่อยู่แค่บวชอย่างเดียว เราจะทำอะไรก็ได้ที่มันดีๆ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องว่าสิ่งที่เราอยากจะทำดี โรงเรียนทีเอ็มอิสลามิกสกูล เปิดให้ทุกคนมาละศีลอด ด้วยกับอาหารที่หลากหลาย เปิดมัสยิดให้คนได้ละหมาด ตะรอวีฮ์ละหมาดอิชา เปิดโอกาส ให้ทุกคนได้บริจาค นั้นรอมฎอน ทีเอ็มอิสลามิกสกูลมีอะไรต่างๆที่จะทำนั้นเราอยากจะถามตัวเราว่าถ้าเราอะ เราอยากทำอะไรบ้างรอมฎอนจะมาถึง เพราะมีบางคนจากเราไปแล้วเขาไม่มีโอกาสได้บวช แล้วถ้าเราจากโลกดุนยาไปบวชก็ยังไม่ทันจะบวชเลยและไอ้ของเก่าๆที่ทิ้งไว้ตอนหนุ่มๆอีกเท่าไหร่เราจะแก้ไขด้วยยังไง นั้นวันนี้เราไม่ใช่แค่รู้ศาสนาเราจะต้องรู้ด้วยวิธีแก้ไขยังไง อย่างน้อยๆเราไม่มีโอกาสได้บวชในอดีตที่ผ่านมาหลายปีที่เราทิ้งสิ่งหนึ่งที่มันจะแก้ไขให้เราได้และทุเลาเบาบางการทรมานของอัลลอฮ์การอาซาบของอัลลอฮ์นั่นคือการบริจาค นะครับ พี่น้องรู้ไหม การที่เราได้เลี้ยงอาหารคนละศีลอด ไม่จำเป็นจะต้องเลี้ยงคนเดียว บอกแล้วว่าแค่ถั่วเขียวหนึ่งหม้อ เรามาละหมาดต้มถั่วเขียวมาจากบ้านมาวาง ให้คนเขาได้ตักของเรา บัวลอยสักหนึ่งหม้อให้คนได้ตักของเราเท่าที่เราทำไหวไม่จำเป็นจะต้องเลี้ยงได้ทุกคนเพราะคนมันเป็นร้อยร้อยสองร้อย นั้นวันนี้มันอยู่ที่เราว่าอัลลอฮ์ให้กับสติปัญญาของเรามาน้อยนิดเนี่ยเราอยากจะคิดอะไรบ้างในเดือนรอมฎอนแต่ถ้าเราไม่คิดเลยเราก็ได้ก็เอาให้ได้เวลาก็มาละหมาด ละหมาดก็กลับบ้านหรือบางทีไม่ได้ละหมาดก็ถือศีลอด ชีวิตแบบนี้จะอยู่แบบนี้เรื่อยไปเหรอครับ เราอยากอยู่แบบนี้เรื่อยไปเหรอ และสุดท้ายเรากลับไปหาอัลลอฮ์นี่สวรรค์ของอัลลอฮ์มีเป็นร้อยชั้นนะ แล้วถามสิเราจะอยู่ชั้นไหน เวลาไปถึงวันนู้นเราไม่สามารถย้อนกลับมาแล้ว อัลลอฮ์กล่าวในกุรอานว่าวะบตะกีฟีมาอาตากัลลอฮุดดารอลอาคิเราะห์ อัลลอฮ์เปิดฉากอายะกุรอานว่าเจ้าจงปรารถนาสิ่งที่อัลลอฮ์จะให้นะโลกอาคิเราะห์อัลลอฮ์บอกแบบนี้ให้ปรารถนา ฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยเราไม่รู้ตายวันไหนแต่สิ่งสุดท้ายความสุขที่แท้จริง โลกอาคิเราะห์ โลกอาคิเราะห์ โลกดุนยาเนี่ยพี่น้องมันมีแค่หลอกตาเท่านั้นแหละ ให้รู้ไว้นะครับมีรถใหม่มันก็ได้ไม่เกินสองปีมันก็เบื่อกับมันแล้ว มีบ้านใหม่ๆมันก็มีความสุขชั่วครู่ แต่วันหนึ่งเราก็ต้องจากมัน แต่ความดีของเราอะที่เราจะไปเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์เนี่ยมันยิ่งใหญ่ นะครับอัลลอฮ์บอกกับบ่าวของพระองค์ว่าวะบตะกีฟีมาอาตากัลลอฮุดดารอลอาคิเราะห์จงปรารถนา สิ่งที่ อัลลอฮ์จะมอบให้โลกอาคิเราะห์ ทำไมโรงเรียน ที เอ็ม ถึงต้องมีเลี้ยงข้าวทุกวันศุกร์ ทำไม ก็เราอยากทำความดีไง เราอยากให้คนที่มาละหมาดนอกจากละหมาดด้วยกับ air condition เย็นๆแล้วมีอิหม่ามอ่านเพราะๆแล้วละหมาดด้วยกับสิ่งที่มีคูชัวแล้วและยังได้ทานอาหาร นี่คือความปรารถนาของเราเพราะเราก็อยากจะได้ความดีให้อัลลอฮ์ตอบแทน นั้นวันนี้สิ่งที่ทำ เราไม่ได้ปรารถนาอะไรปรารถนาให้อัลลอฮ์รัก ให้อัลลอฮ์รัก เพราะอยากเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ ไม่อยากอยู่ในนรกมันสอนทรมาน นั่นมันก็ถามตัวเรานะครับ ว่าทำไมโครงการดีๆเราพร้อมที่จะร่วมมือไหม เด็กๆ ที เอ็ม Islamic School จนๆยังมีอีกหลายคน นะครับที่เขามีความลำบาก เราเกี่ยวข้าว เราทำงาน เราเคยแบ่งส่วนหนึ่งไหม ที่เอามาให้กับเด็กๆที่ยากจน หรือเรามีเงินได้กการมาแจกกับหลานๆอย่างเดียวเลย อยู่กับลูกๆหลานๆไม่ได้ไปไหนเลยเรือล่มในหนองทองมันจะไปไหนถ้าให้คนที่กินซะกาตเราชาวบ้านไม่มีสิทธิ์เลย หลานเราเองหลานคนนี้เท่านั้นหลานคนนี้เท่านี้หลานคนนี้เท่านั้น นั้นวันนี้ให้เราได้รู้นะครับว่า ชีวิตของเรา ก่อนจากโลกดุนยา ทำอะไรก็ได้ให้มันถูกต้องตามครรลองที่อิสลามได้วางเอาไว้ ผมอยากบอกพี่น้องนะครับนอกจากบวชแล้วอีก สามสี่ อย่าง สามสี่ รายการหนึ่ง ให้มีโอกาสได้อ่านกุรอานเยอะๆสองได้มีโอกาสละหมาดตะรอเวียห์ทุกค่ำคืนสาม สำคัญก็คือ ได้บริจาค เพราะการบริจาคในเดือนรอมฎอนมันยิ่งใหญ่อยู่แล้ว เรากลับไปหาอัลลอฮ์ผมบอกกับพี่น้องแล้วว่าเราจะกลับไปแบบไหน แล้วอัลลอฮ์ก็ไม่ได้บอกว่าให้เราเนี่ยเอาโลกอาคิเราะห์อย่างเดียวอัลลอฮ์ก็ยังกล่าวต่อไปว่าวะลาตันซะนะซีบะกะมินัดดุนยา แล้วอย่าลืมนะส่วนของเจ้าบนโลกดุนยานี้นั่นหมายความว่ามีเงินมีทองส่วนหนึ่งบริจาคส่วนหนึ่งก็ใช้กับชีวิตดุนยา นะครับให้เรามีความสุข เราร้อนเราก็ซื้อแอร์ นะครับเรามีรถ เราอยากได้รถดีๆเราก็ซื้อไม่ได้ห้ามเลยเพราะอัลลอฮ์บอกไม่ต้องลืมนะเนี่ยมาที่อัลลอฮ์ให้ให้มาเนี่ยในดุนยาก็ใช้จ่ายไป นะครับจะซื้อรถยี่ห้อดีขนาดไหนแล้วก็จะมีบ้านดีขนาดไหนจงใช้มันไปแต่ขออย่างเดียวว่าอย่าลืมส่วนหนึ่งที่จะ เอาไปใช้ในโลกอาคิเราะห์ด้วย นั่นคือสิ่งที่เราต้องจำอยู่ในใจตลอดเวลา พี่น้องรู้ไหม คนที่ ศรัทธาน้อยเนี่ย มาเลกาอิบลิสเนี่ย มันมัจรอดดำมันจะวิ่งอยู่ในเส้นเลือดมันจะยุเราเรื่องอื่นๆทั้งหมดแหละ แล้วมันจะให้เราลืมดุนยา แล้วไปดูสิครับหลายๆคนที่เขา ทุ่มเทกับอาคิเราะห์ หลายๆคนเขามีความสุข คนบางคนพี่น้องครับ เขา เขาเคยเสียใจ แล้วก็ต้องเสียใจกระทั่งทุกวันนี้ ว่าครั้งหนึ่ง เขาตอนนั้นเขาห่างไกลกับศาสนาเขาเลี้ยงลูกเขา โดยที่ให้ลูกเขาห่างไกลศาสนา เลยไม่รู้เลยว่าลูกเขาเนี่ย มีศาสนาหรือเปล่า เขาร้องไห้เขาเสียใจ เขาไม่มีโอกาสกลับไปแก้ตัว เขาก็ได้แต่ทำบุญ จนกระทั่ง เขาขอดุอาต่ออัลลอฮ์ว่า ในเมื่อเขาเลี้ยงลูกเขา บอกลูกเพราะลูกโตหมดแล้วไม่สามารถจะบอกอะไรได้เลยกับลูก ไม่สามารถที่จะบอกลูกไปฟังศาสนา แม่อย่ามาพูด เขาส่งลูกเรียนสามัญจนสูงมีงานทำที่ดี แต่สิ่งหนึ่งที่ แม่ อยากจะให้เขาได้รู้คือศาสนา แต่แม่เขาก็ไม่มีโอกาส สุดท้ายนำมาซึ่ง ได้มาปรึกษาว่า อาจารย์ มีเด็กคนไหนดีๆไหม ฉันจะรับอุปการะ ชดใช้ วันเวลาที่มันผ่านไป เมื่อฉัน ผิดพลาดเรื่องลูก ฉันขอดูแลลูกคนอื่น เพื่อให้เขามีศาสนา พี่น้องรู้ไหมมีแล้ว มีคนแบบนี้ เขานั่งร้องไห้ แล้วเขาก็บอกว่า เขาอยากจะอุปการะ เด็กยากจนที่เรียนศาสนา เพราะเขาจะชดใช้ในสิ่งที่เขาผิดพลาดมา ลูกของเขา แม้กระทั่งจะไปเยี่ยมลูกที่ที่พักลูกก็บอกแม่อย่ามานะ ถ้าแม่มาลูกจะหนีไปให้ไกลอีก นี่คือสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น สุดท้ายเขามีแต่เงิน ก็อัลฮัมดุลิลละห์ที่เขายังเดินเข้าถูกทางในบั้นปลายชีวิต คนเราเนี่ยพี่น้องครับ เขามองกันดิฮุสนุนคอติมะ ชีวิตบั้นปลายว่าเดินถูกทางหรือเปล่า คนคนนี้เขาแก้ตัว เขาขับรถ ไปในซอยวากัฟหลายซอยเพื่อเอาซะกาต ไปแจกบ้านคนจน ขับรถไปเจอบ้านหลังไหนเก่าๆแจกบ้านหลังไหนแจก เขาอยากจะชดใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ ทุ่มเทไปกับการทำบุญและปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น นั้นวันนี้ เราล่ะ เราอะ มีลูกคนไหนบ้าง ที่พอจะขอดุอาให้เราตอนเราตาย ลูกคนไหนบ้างถ้าเราตายเขาจะบอกบอกกับโต๊ะอิหม่ามว่าโต๊ะอิหม่าม พัดลมตัวไหนเสียบ้าง ฉันจะซื้อพัดลมวากัฟแทนป๋าฉันคิดว่ามีไหม เราดูง่ายๆ ไอ้ของข้างหน้าลูกอาจจะกลับตัวเป็นคนดีได้ แต่ตรงนั้นมันคือการเสี่ยง ที่ดีที่สุด เราทำ เราทำถ้าวันหนึ่งวันใดลูกเราเป็นคนดีนั่นเท่ากับเราได้โบนัสเหมือนเราได้โบนัสจากบริษัท นั้นวันนี้คิดนะครับ รอมฎอนจะมาแล้ว เราจะทำอะไรดีๆกับรอมฎอนบ้าง ผมบอกว่ามีใครไหมที่จะซื้ออินทผลัมเลี้ยง คนที่ละศีลอดคนนู้นก็บริจาคเข้ามาคนนี้ก็บริจาคเข้ามา มีใครไหมอยากจะรับเลี้ยงอาหาร เอ่อเดือนรอมฎอนคนนู้นก็บริจาคเข้ามาคนนี้ก็บริจาคทั้งทั้งที่ยังไม่ถึงรอมฎอน แล้วเราล่ะ เป็นคนหนึ่ง อย่างกับคนเหล่านั้นหรือเปล่า บางคนขอเลยขอทุกวันจันทร์บางคนขอทุกวันศุกร์ บางคนขอวันนั้นวันนี้ นี่คือสิ่งที่คนที่เขาใฝ่ฝันอยากไปพบเจออัลลอฮ์ นั้นวันนี้ก็ถามเรานะครับ อีกไม่กี่วันแล้วสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าวัน เอ่อ สิบเจ็ด สิบแปดช่วงประมาณนี้แหละก็จะมีการดูจันเสี้ยวดูฮิลาน เราเตรียมอะไรไปบ้าง ถ้าเราไม่เตรียม ความตายมาถึงเรา เสียใจคือเราคนเดียวอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรุรอฮีม
คุณกำลังรับชม สถานีโทรทัศน์ New TM